วันนี้มาฟังเรื่อง การเดินจงกรม ต่อ ที่ผ่านๆมา เราได้ฟังเรื่องการเดินจงกรม เพื่อให้จิตตั้งมั่น ไม่ว่าจะเดินดู อิริยาบถก็ตามหรือเดินกระทำสัมปชัญญะก็ตาม ถ้าเราเดินถูกต้อง เมื่อสติเกิดบ่อยๆ เกิดสัมปชัญญะ เมื่อมีสติมีสัมปชัญญะจิตก็จะตั้งมั่นอยู่ภายใน ทุกๆวันเราก็ฝึกอย่างนั้นแหละฝึก เมื่อเดินอยู่ก็ใช่ว่าเดิน เมื่อยืนอยู่ก็ใช่ว่ายืน เดินกลับไปกลับมาให้มีสติรู้กายที่เดิน เราทำบ่อยๆทุกวันทุกวันจิตมันจะเริ่มตั้งมั่นนะได้สมาธิ สมาธิสมาธิ ที่ได้กระเดินจงกรมเนี่ยตั้งได้นาน เมื่อเราเดินจนจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงต่อ ตัวเนี้ยจะได้ พูดให้ฟังในวันนี้ แต่กว่าจะทำให้จิตตั้งมั่นได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องทำกันนานเลยแหละ ลักษณะจิตที่ตั้งมั่นนะมันจะมีกำลัง มันมีความตั้งมั่นมีกำลังมีสัมปชัญญะ มีสติ เป็นผู้รู้ รู้สึกตัวไม่หลง จิตตั้งมั่นถึงขนาดไหนถึงจะถือว่าดี ถ้าจะเอาดีเลยนะมันจะมีอยู่จุดหนึ่ง คือจิตมันมีกำลัง เมื่อมีกำลังเต็มที่เนี่ยมันจะเกิดจักขุ จักขุคือมันจะรู้จักจิตตัวเอง คือจะสามารถเห็นจิตตัวเองได้เหมือนกับตาเห็นรูปนะ แต่ก่อนฝึกนี่เราไม่เคยเห็นนะเราเห็นเฉพาะร่างกาย พอฝึกไปฝึกมา บ่อยๆจิตมีกำลังสังเกตถ้ามีกำลังเต็มที่นะ มันจะเห็นจิตตัวเอง มันจะรู้เลยว่าตอนนี้จิตตั้งมั่น ถ้าจิตมันเผลอมันเคลื่อนออกไปก็เห็นว่าจิตเคลื่อนไปแล้ว เผลอไปแล้วความตั้งมั่นดับแล้ว มันจะเห็นจิตวิ่งไปวิ่งมาได้ บางทีก็วิ่งไปที่ตา บางทีไปที่หู จมูก ลิ้นกาย หรือวิ่งไปทางใจ หรือบางทีมองไปไกลจิตก็จะพุ่งออกไป มองไปร้อยเมตรบางทีจิตมันพุ่งออกไปร้อยเมตรนะ เห็นจิตพุ่งออกไปจิตกลับกลับเข้ามา นี่ลักษณะถ้าจิตมันมีกำลังมันมีสมาธิอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเกิดจักขุขึ้นมา ถ้าเกิดจักขุขึ้นมาอย่างนี้แหละง่ายในการปฏิบัติ เราก็เดินจงกรมเหมือนเดิมอ่ะ ตอนแรกเราเห็นเฉพาะร่างกายใช่ไหมล่ะพอทีนี้เรามองเห็นจิตแล้วเนี่ยก็ง่าย เราเดินก็เดินเหมือนเดิมเวลาจิตตั้งมั่น เมื่อเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินก็ดูร่างกายเดินไป แต่แป๊บเดียวเท่านั้นจิตมันจะเผลอ อาจจะเคลื่อนไหลวุบออกไปไปคิด กลายเป็นผู้หลง ถ้าเป็นงั้นให้เรารู้ทันจิตที่มันหลง อย่างที่มันหลงไปทางตาทางหูเป็นต้น หรือบางทีไม่ได้ยินเสียงจิตมันพุ่งปื๊ดไปที่เสียง คือมันจะรู้เองว่าตอนนี้จิตเคลื่อนไปอย่างเช่นมีเสียงดังขึ้นมาจิตจะเคลื่อนพุ่งไปที่เสียง ใครรู้ทันจิตที่พุ่งไป ถ้าเรารู้ทันปุ๊บอาการเคลื่อนดับมันจะกลับมาเป็นผู้รู้อีกนะมาตั้งมั่นอีก มาตั้งมั่นแป๊บหนึ่งอ่ะ มันก็จะเคลื่อนไปอีกแหละ เคลื่อนไปทางตาบ้างหูบ้างจมูกบ้าง แต่บ่อยที่สุดไปทางใจบ่อยที่สุด ถ้าเราสามารถเห็นจิตได้เนี่ยก็ง่าย ดูจิตที่มันเผลอไปคิดอ่ะ เผลอปุ๊บก็รู้ เมื่อรู้ทันความเผลอดับก็กลับมาเป็นผู้รู้จิตตั้งมั่น แป๊บเดียวก็เผลออีกก็รู้อีก เมื่อรู้ทันปุ๊บจิตก็กลับมาตั้งมั่นเองความเผลอก็ดับไป มันจะเกิดปัญญานะเห็นว่าเออผู้รู้นี่ก็ไม่เที่ยง จิตหลงก็ไม่เที่ยงนะเราเห็นจิตไม่เที่ยงมันจะเห็นชัด นี่ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะเผลอรู้เผลอรู้เผลอรู้มันเผลอไม่ได้นะจิตจะตั้งมั่นสว่างเต็มที่เลยจะได้กำลังมาก นั้นถ้าใครเห็นจิตแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะเดินจงกรมไปก็ดูจิต เผลอรู้เผลอรู้เผลอรู้ เมื่อเผลอไม่ได้ก็ตั้งมั่น ถ้าจิตมาตั้งมั่นแล้วก็ปล่อยให้มันตั้งมั่น เพื่อให้มันสั่งสมกำลัง มันเผลออีกก็รู้อีกนั่นแหละไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าผู้รู้ก็ไม่เที่ยง จิตเผลอก็ไม่เที่ยงเราเห็นอนิจจังเลยนะเป็นธรรมแล้วนะ เป็นปัญญาเห็นไม่เที่ยงเป็นปัญญา บางทีก็รู้ได้เร็วบางทีก็รู้ได้ช้า บางทีมันเผลอไปเรารู้ไม่ทันมันไปเกิดนู่นแหละราคะ เกิดโทสะ เราถึงรู้ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเรารู้ช้าบางทีมันเผลอไปแล้วมันโมหะนะมันเผลอไปแล้วเรารู้ไม่ทันโมหะ มันจะเกิดราคะบางทีไปปรุงเรื่องกามก็เกิดกามราคะขึ้นมา ถ้างั้นก็ให้รู้ว่าเออจิตเราเนี่ยตอนนี้มีกามราคะ ให้รู้เฉยๆ มันไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่รู้ ยืนดูก็ได้ พอเรารู้ทันปุ๊บเนี่ยจิตที่เคลื่อนมันดับ จะเกิดจิตผู้รู้ขึ้น ราคะเราไม่ต้องไปละมันเรามันดับเอง เพราะราคะมันเกิดจากความหลงอ่ะเมื่อมันหยุดหลงราคะก็หาย ถ้าเกิดราคะอีกเราก็ดูอย่างนั้นนะดูซ้ำซ้ำซ้ำ เราก็เห็นว่าเอาราคะมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะ อาศัยเหตุปัจจัยคือกามวิตก กามวิตกก็คือการจิตหลงนั่นแหละ การเห็นราคะไม่เที่ยงนั่นก็เป็นปัญญา แล้วเวลาเกิดราคะนะมันจิตมันเป็นทุกข์ด้วย อึดอัดแน่นเป็นไฟแล้วว่าราคะขีนา จิตจะร้อน เมื่อเห็นจิตเป็นทุกข์ อันมีราคะเป็นเหตุ อันนี้ชื่อว่าเราเห็นเวทนานะ เราเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานอยู่ เห็นเวทนาแม้แต่ความทุกข์ก็เกิดแล้วก็ดับ เวลาจิตมาตั้งมั่นมันเกิดความสุขขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าเออจิตที่ตั้งมั่นเป็นสุขจิตที่มีราคะเป็นทุกข์ เผลออีกถ้าเผลออีก ความสุขที่เกิดแต่จิตตั้งมั่นก็ดับไปเราจะเห็นว่าสุขก็ไม่เที่ยง เห็นสุขไม่เที่ยงเห็นทุกข์ไม่เที่ยงนี่ก็เป็นปัญญาเราเห็นเวทนาเห็นไหม เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเราดูไปที่จิตจะเห็นทั้งเวทนาด้วยเห็นทั้งจิตด้วย เผลอเราก็รู้ทันจิตเผลอก็รู้ทันก็มาตั้งมั่นเผลอก็รู้ทันก็มาตั้งมั่น ดูอย่างนี้อ่ะบ่อยๆบางครั้งมันก็เผลอไปเรารู้ไม่ทันก็เกิดโทสะขึ้นมาคือความโกรธ ถ้าเป็นเช่นนี้เราก็ให้รู้ทันความโกรธ คือรู้ว่าจิตเนี่ย ตอนนี้มีโทสะ สะโทสังวาจิตตังสะโทสังจิตตันติปชานาติ เมื่อจิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ วีตะโทสังวาจิตตังวีตะโทสังจิตตันติปชานาติเมื่อจิตไม่มีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโทสะ ถ้ามันเผลอเรารู้ไม่ทันบางทีไปปรุงพยาบาทวิตกก็กลายเป็นโทสะขึ้นมา ให้ก็ให้เรารู้ทันว่าตอนนี้จิตมีโทสะแต่ไม่ต้องพูดรู้เฉยๆ ถ้าจิตเรามีกำลังเต็มที่นะเรากำลังมาดีพอรู้ว่าเกิดโทสะเท่านั้นแหละจิตมันก็จะ กลับมาตั้งมั่น เมื่อจิตมาตั้งมั่นเนี่ยโทสะก็ไม่ต้องละหรอก มันดับมันเอง เพราะว่าเมื่อมันหยุดหลง มันก็ดับเพราะว่าโทสะมันเกิดจากพยาบาทวิตก พยาบาทวิตกที่มันคิดไปน่ะเป็นโมหะเมื่อเรารู้ทันว่าจิตหลงอ่ะ จิต จิตรู้ก็จะเกิดขึ้น เมื่อจิตรู้เกิดขึ้นความหลงมันดับพยาบาทวิตกดับโทสะก็ดับ ถ้าเราดูบ่อยๆเราจะเห็นว่าอ๋อโทสะมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ผู้ใดเห็นไม่เที่ยงผู้นั้นก็จะเห็นทุกขังเห็นอนัตตาไปด้วยนะเพราะมันเป็นเหตุปัจจัย ผู้ใดเห็นอนิจจังมันก็จะไม่ได้เห็นอนัตตา ผู้ใดเห็นอนิจจังอนัตตาก็เห็นทุกข์ไปไปด้วยกันนั่นแหละ เนี่ยเราวิธีเดินปัญญา ทั้งหมดไม่ได้คิดนะเป็นผู้รู้เป็นผู้ดู เมื่อเราเดินจงกรมจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ย ก็ดูจิตที่มันเผลอนั่นแหละเผลอแล้วก็รู้เผลอแล้วก็รู้ ถ้ารู้ไม่ทันก็ไปเกิดราคะก็ให้รู้ทันราคะก็เกิดโทสะ ก็ให้รู้ทันโทสะ ในที่สุดเราก็จะเห็นขันธ์ห้า ครบทั้งห้าขันธ์ ที่เดินอยู่ก็เรียกว่ารูปขันธ์ จิตสุขจิตทุกข์ก็เป็นเวทนาขันธ์ ขณะมันเผลอไปคิดเนี่ยมันจะเห็นสัญญาขันธ์ด้วย ความจำมันจะปรากฏขึ้นต่างๆนานา ไอ้ตัวที่เอาความจำไปปรุงแต่งนะตอนนั้นก็เรียกว่าสังขาร ก็จะเห็น จิตเคลื่อนไปรู้ทางตาแล้วก็ดับเคลื่อนไปรู้ทางหูแล้วก็ดับ ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเหมือนกันไปรู้แล้วก็ดับอาการที่ไปรู้อย่างเช่นไปรู้ทางตารู้แล้วก็ดับมันก็เรียกวิญญาณ เราก็จะเห็นวิญญาณไม่เที่ยงด้วย นั้นว่าเราเดินจงกรมจิตตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยก็ให้เราดูจิตต่อไป หรือว่าดูกายดูจิตดูกายดูจิตดูจิตเผลอดูจิตรู้ ดูไปดูไปน่ะจากเห็น รูปเห็นนามจากนั้นก็จะกระจายไปเห็นขันธ์ห้า ทั้งห้าขันธ์ดังที่กล่าวมา อันนี้คือเส้นทางในการปฏิบัติ แต่ปัญหาใหญ่ๆของนักปฏิบัติตามอาจารย์สังเกต ส่วนมากมันไม่ผ่านด่านแรก คือจิตมันไม่ตั้งมั่น ตามดูนะหลายๆคนประสบการณ์มันไม่ตั้งมั่น ไอ้ที่จะเห็นจิตตัวเองไหลไปไหลมาเนี่ยก็ยากแล้ว ร้อยละห้าก็ยังยากไอ้เห็นจิตตัวเองเนี่ย อย่างเช่นว่าเราก็เห็นหลายคนแล้วเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น ผู้ที่ไม่เห็นก็อย่าไปเสียใจ แล้วฝึกไปแล้วก็เห็น พอกำลังมันเต็มที่นะมันจะเห็นเองจากขุงตะปาที่จากสู่เกิดขึ้นมันจะเห็น เห็นจิตตัวเองมันก็ตาเห็นรูปนี่แหละ แต่ไม่ใช่เห็นเป็นรูปนะจิตมันไม่มีตัวตนแต่ก็รู้ว่าจิตมันเป็นยังไงมันพุ่งไปก็รู้กลับมาก็รู้มันตั้งมั่นก็รู้ มันเผลอก็รู้แล้วจิตไปไหนเห็นหมดเลยมันก็เห็นแขนขาเราเนี่ย นี่คือกำลังของจิตที่มันตั้งมั่น ถ้าเห็นอย่างนี้มันปฏิบัติง่าย เวลาตัวเองจิตตั้งมั่นมันก็รู้ด้วยตนเองไม่ต้องใครบอกว่าตอนนี้จิตตั้งมั่น ตอนนี้จิตเผลอมันก็รู้ ตอนนี้จิตเคลื่อนออกไปเกาะอารมณ์อยู่มันก็รู้นะไปติดในรูปความคิดมันก็รู้ ไอ้รู้รู้ด้วยเป็นปัญญาทั้งนั้นนะ ถ้าเรายังไม่เกิดจากขุไม่เห็นจิตตัวเองที่พูดมาก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเห็นไหม เพราะนั้นด่านแรกพวกเราให้ผ่านพยายามทำสมถะเดินแบบสมถะก็ได้เช้าเย็นเช้าเย็นนะ ให้จิตมีกำลังขึ้นมา เมื่อจิตมีกำลังตั้งมั่นเต็มที่แล้วเนี่ยวิปัสสนามันจะเป็นของมันเอง ถึงไม่มีใครสอนมันก็เป็นหรอกมันก็เห็นเพราะว่ามันเกิดจากขุแล้วเนี่ย เวทนาเกิดขึ้นมันก็เห็นไม่มีใครบอกมันก็เห็นเกิดแล้วก็ดับ ราคะโทสะมาเกิดขึ้นเกิดดับเกิดดับมันก็เห็นของมันเองไม่ต้องให้ใครบอก ทั้งห้าขันธ์น่ะมันก็จะค่อยปรากฏขึ้นมาอันนี้เป็นเส้นทาง เราก็ตั้งใจศึกษาปฏิบัติ